สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยครับ พบกันตอนยามบ่ายๆ เย็นๆ นะครับผม ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเกือบ 5 โมงเย็นแล้วครับผม 4 โมงเกือบ 5 โมงเย็น วันนี้ก็มาดายหญ้านิดๆ หน่อยๆ ครับผม ตรงสวนแก้วมังกรนะครับผม รวมถึงเดินดูสวนแล้วก็จะรดน้ำต้นพุทรากับฝรั่งพริกตอนเย็น แล้วพรุ่งนี้ก็จะรดแก้วมังกรกับกล้วยนะครับผม แบ่งไปเป็นส่วนๆ ไปนะครับ เพราะว่ารดไม่ทันนะครับผม แต่ก็ทำได้เรื่อยๆ ครับผม เกษตรทำแล้วสนุกนะ ทำแล้วติดใจเหมือนสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะครับผม ขอใส่หมวกสักหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือยูนิฟอร์มนะครับ ยูนิฟอร์มนะครับ ทำงานนะครับผม นี่ฮะ หญ้าที่ผมถากไปก็กองหนึ่งนะฮะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่พอสมควรครับ เพิ่งมานะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็จะรดน้ำซะหน่อย นี่ก็อีกกองหนึ่งนะ นี่ก็อีกกองหนึ่ง หญ้าที่ผมถาก หญ้านี่เยอะมากครับ หญ้าไมยราบเนี่ยครับ เนี่ยฮะ โดนก็หุบเยอะมากครับ ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เดินดูสวนนะครับผม เดินดูสวนกันก่อนนะครับ แล้วก็จะรดน้ำ โอ้โห ต้นกล้วยไข่ผมไม่รู้ไปโดนอะไรฮะ แดดแรงหรือเปล่า นี่ฮะ ใบเหลืองเลย บางต้นก็ใบไหม้ฮะ ขาดน้ำหรือเปล่า ผมไม่ได้รดน้ำมาประมาณสัก 2-3 วันแล้วครับ เพราะว่าโซนนี้ถ้าขึ้นมาก็ต้องรดแก้วมังกรด้วยครับ นี่ก็ใบไหม้เลยฮะ ต้นกล้วยไข่นะครับ ต้นเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องรดสักหน่อยครับ พรุ่งนี้จะต้องจัดการรดต้นแก้วมังกร ไอ้ต้นกล้วยสักหน่อย แล้วก็รวมถึงแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรเมื่อวานนะครับ ผมก็มาซ่อมต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็รากเน่าฮะ ตอนนี้ก็เดินดูต้นแก้วมังกรไปนะครับผม ว่ามีโคนเน่าหรือเปล่า เพิ่งลงปลูก ถ้ารดน้ำมากก็เดี๋ยวก็โคนเน่านะฮะ เนี่ยฮะ ต้นเมื่อวาน ต้นเมื่อวานผมทำการตัดไป นี่ฮะ ทำการตัดโคนไปนะฮะ เอ้ย ตัดโคนที่มันเน่าออกนะครับผม แล้วก็ปักชำใหม่นะครับ แล้วก็เมื่อวานก็มีปลวกด้วยครับผม โอเคครับผม ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ครับ ทำเกษตร ศึกษาไปครับ เรียนรู้ไปนะครับผม เดี๋ยวก็พรุ่งนี้น่าจะไปซื้อต้นพันธุ์ไม้ ผลไม้มาปลูกซะหน่อย พรุ่งนี้น่าจะเข้าตัวเมืองนะครับ ไปซื้อของเข้าร้านน้องนะครับผม ก็ไปกับแม่สองคนนะครับ เมื่อวานผมก็มาดายหญ้าพุทรานะครับผม มาดายหญ้าต้นพุทรานะครับ แล้วก็เดินดูสวนไปด้วยเมื่อวานเนี่ย หญ้ามายาลาบเยอะเลยครับ ถากเดี๋ยวถ้าฝนตกก็ขึ้นมาใหม่อีกอะ เนี่ยเพียบเลย วันนี้ก็เดินดูแก้วมังกรก็ยังไม่มีโคนเน่านะครับ เนื่องจากไม่ค่อยได้รดน้ำ ช่วงแรกๆผมรดน้ำบ่อยมากครับ วันเว้นวันเลยอะ จึงทำให้รากเน่า ทีนี้ก็ 2 วัน 3 วันรดที พรุ่งนี้ก็น่าจะครบ 3 วันถึง 4 วันนะครับ ก็สมควรที่จะได้รดแล้วพรุ่งนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมสวนไปด้วยกันดีกว่านะครับ วันนี้ สวัสดียามเย็นๆครับ ขณะนี้ก็ <coughs> 4 โมงจะ 5 โมงเย็นนะครับ สมควรแก่เวลาที่จะต้องรดน้ำ เพราะว่าถ้ารดเร็วกว่านี้ก็อากาศร้อนฮะ เดี๋ยวต้นไม้เฉาตายหมดนะครับ ต้นพริกก็ออกลูกเยอะแล้วฮะ นี่ฮะ ต้นพริกออกลูกดกเลยฮะ นี่ ดกเม็ดใหญ่ๆนะฮะ เพียบเลยนะครับผม ต้นกล้วยของผมก็ใบไหม้นะครับผม เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็รด เอ้ย ตรงนี้ก็ดายหญ้าไปครับ เมื่อวันก่อน เมื่อวานนะฮะ ดายหญ้าไป เสร็จแล้ว ต้นพริกก็ไม่ค่อยเฉาเท่าไหร่ฮะ ดายหญ้าให้แล้วก็รดน้ำ ส่วนฝรั่งตอนนี้ก็ว่าจะมาดายหญ้าฝรั่งซะหน่อย วันนี้มีภารกิจพิเศษไปซื้อของ ไปซื้อพวกอาหารสัตว์มาขายครับ พวกอาหารปลาอะไรประมาณนี้ฮะ อาหารปลาดุก ไปซื้อมาให้น้อง ทำภารกิจ ก็เลยเข้าสวนตรงนี้สายซะหน่อยนะครับ ช้าซะหน่อย ที่จริงผมจะต้องตื่นมา ไม่ใช่ตื่นมาสิ จะต้องมาช่วงบ่ายๆอะ บ่ายๆซะหน่อย แดดร่มลมตกตอนเช้าก็เข้านะครับ เด็ดดอกฝรั่งซะหน่อย ขึ้นเยอะเลย ดอกฝรั่ง สวัสดียามบ่ายๆทุกคนนะครับผม ช่วงนี้ก็เดินอยู่ในสวนนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะรดน้ำต้นไม้นะครับ รดน้ำต้นฝรั่งพุทราบางส่วน แล้วก็กล้วยเป็นบางส่วนนะครับผม ก็จะรดไปเรื่อยๆ เจอกิ่งไหน ก้านกิ่งไหนของฝรั่งใบเหลืองเขาก็เด็ด อย่างเงี้ยฮะ เด็ดทิ้งนะครับผม ช่วงนี้ก็หน้าร้อนครับ บรรยากาศโคตรร้อนเลย ใกล้ๆเดือนเมษา เดือนหน้า ผมว่าน่าจะร้อนมากกว่านี้นะครับผม เดือนนี้ก็ระอุเลย ความร้อน <coughs> วันนี้ก็จะรดน้ำพุทราฝรั่ง ดีนะพุทราเขาไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ แต่ฝรั่งต้องการน้ำ กล้วยก็เริ่มต้องการน้ำแล้วครับ เริ่มเฉาละ ส่วนแก้วมังกรนี่ อาทิตย์หนึ่งรดทีก็ได้ครับ อาทิตย์หนึ่งรดทีก็ได้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท้ายละ ไอ้บริเวณใกล้ๆท้ายไร่ฮะ ตรงสวน ตรงคูสระ ตรงสระน้ำนะครับ ตรงที่ปล่อยปลานะครับผม เดี๋ยวก็จะรดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าสายกว่านี้ก็ ถ้ารด 5 โมง 6 โมงเย็นก็ โอ้โห ไม่ไหวนะครับผม เพราะว่ารดทีนี้ ถ้าเสร็จนี่ก็มืดเลยฮะ กะว่าในอนาคตถ้าต้นโตแล้วเราก็จะเดินระบบสายน้ำหยดนะครับ ถ้าต้นโตได้ที่แล้ว เราไม่ต้องเดินดูเดินอะไรมากมายฮะ พอต้นโตแล้ว รักษา ตอนนี้เดินดูต้นบ่อยฮะ กล้วยมั่ง ตรงนี้ก็ดงกล้วยนะครับ ในอนาคตหญ้าขึ้นเยอะพอสมควรนะฮะ อีกสักหน่อยก็ต้องมาดายหญ้าอีกแล้วฮะ ตรงสวนกล้วยผม ก็ต้องมาดายหญ้าอีกเช่นเคยนะครับ กล้วยก็ <coughs> กำลังงามครับ พรุ่งนี้จะต้องรดกล้วยซะหน่อยแล้วฮะ กล้วยกำลังจะงามครับ สวัสดียามเย็นๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เดินดูสวนไปด้วยกันนะครับผม สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีทั้งกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทองนะครับ กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทองนะครับ ฝรั่ง พุทรา แก้วมังกรนะครับ ในอนาคตก็จะมีผลไม้อีกสักสองอย่างหรือสามอย่างเอามาลงในสวนอีกนะครับ เอามาลงในโซนตรงนู้นนะ โซนตัว L โซนที่ยังไม่มีอะไรปลูกนะครับ ส่วนมากมีแต่ต้นยางนา แล้วก็แก้วมังกรที่ผมปลูกตามรั้วไว้นะครับ บางต้นก็รอด บางต้นก็ไม่รอดนะครับผม สวัสดียามเย็นๆนะครับทุกท่าน วันนี้ก็มาเดินชมสวนด้วยกันครับ วันนี้ก็มาดายหญ้าถากหญ้านะครับผม ดายหญ้าแล้วก็ถากหญ้านะครับ อากาศร้อนครับ ร้อน ร้อนถึงร้อนจัดเลยอะ ถ้ามาเช้าๆก็ 3 โมง 4 โมงเช้านี่ก็ร้อนแล้วฮะ มาตอนบ่ายก็บ่ายโมง บ่ายโมง บ่าย 3 โมงนี่ โอ้โห ยังระอุอยู่เลยฮะ แต่ถ้าเป็นตอนเนี่ยฮะ ประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ย 6 โมงเย็น โอเค ใช้ได้ละ อากาศพอได้ฮะ แต่ถ้า แดดเปรี้ยงๆก็ไม่ไหวฮะ ต้องแดดร่มลมตกซะหน่อย ถ้าเข้าหน้าฝนก็ผมว่าหญ้าจะเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ถ้าหน้าหนาวก็ดีหน่อยฮะ หน้าหนาวก็ทำได้เกือบทั้งวันฮะ หน้าหนาวก็ทำได้เกือบทั้งวันนะครับผม ถ้าหน้าหนาวผมก็ดายหญ้ามั่งใส่ปุ๋ยมั่ง เดี๋ยวก็ครบกำหนดใส่ปุ๋ยอีกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวก็ครบกำหนดใส่ปุ๋ยอีกแล้ว เนื่องจากว่า 15 วันใส่ทีนะครับ ดีไม่ดีงวดนี้ก็ใส่ปุ๋ยต้นกล้วยด้วยนะครับผม กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกไว้ฮะ เผื่อออกผลผลิตแล้วก็นำไปกิน แล้วก็เหลือกินก็ขายครับ เพื่อเป็นรายได้ ส่วนต้นพุทราที่ย้ายมาจากสวนนู้นก็เรียบร้อยแล้วครับ ตายแล้ว ไม่เหลือ เหลือแต่ซากแล้วฮะ นี่ต้นกล้วยหอมทองนะครับ มีต้นเดียวในไร่นะครับ มีต้นเดียวในไร่ก็เลยดูแลรักษาอย่างดีซะหน่อยนะ ก็ใส่ปุ๋ยเป็นเบื้องต้นนะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็เดี๋ยวไก่ซะ เดี๋ยวไก่ก็ซะเลยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนนะครับ มาเดินดูสวนแล้วก็จะรดน้ำนะครับ โอ้ หญ้าต้นนี้ หญ้าต้นนี้เนี่ยฮะ ไม่ได้เอาจอบมาก็ดึงซะหน่อย เนื่องจากว่าต้นใหญ่เกินไปละ แย่งอาหาร แย่งอาหารของ อันนี้ <laughs> ต้นกล้วยน้ำว้าเตี้ยครับ โดนไก่จิกบ้างอะไรบ้าง เอามาพร้อมๆกันนะ มาพร้อมๆกับต้นพวกเนี้ยฮะ ส่วนต้นนี้ก็แตกลำใหม่ฮะ แตกลำใหม่ แตกยอดใหม่นะครับผม กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรดน้ำต้นไม้กันนะครับผม เดี๋ยวว่าตอนเย็นผมก็ต้องไปสวนนู้นนี่ครับ ไปนอนเฝ้าของอีกนะครับ นอนเฝ้าของอีกนะฮะ นอนเฝ้าของเสร็จก็ตอนเช้าก็รดน้ำต้นพุทรา แล้วก็พริกนะครับ แล้วก็พริก แล้วก็ผักต่างๆที่ปลูกไว้ที่สวนนู้นนะครับ อันนี้ผมก็มาดายหญ้านิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ <coughs> เดินดูสวนซะหน่อย ดูทำเลว่าเราจะปลูกผลไม้อีกสองชนิดหรือสามชนิดไว้โซนไหนนะครับ น่าจะโซนตัว L แล้วก็ด้านบนเนี่ยอีกสักประมาณสามสี่ต้น หรือห้าต้นนะ ตามหัวมุมต่างๆของพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ ในอนาคตน้องเขาก็จะทำบ้านครับ ในอนาคตนะครับ แต่ผมว่าไม่รู้เขาจะสร้างบ้านตอนไหน ผมก็เลยดีกว่าปล่อยพื้นที่ ดีกว่าปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้ว่างนะครับผม ก็เลยต้องปลูกอะไรให้หน่อย อย่างเช่นแก้วมังกรเนี่ย ถ้าเราบำรุงดีๆ ก็อยู่ที่ 10 ปี หรือ 15 ปี หรือ 20 ปี หรือ 7-8 ปีนะฮะ ก็จะให้ผลผลิตกับเรา ถ้าน้องเขาเริ่มสร้างบ้านก็ต้องรื้อถอนแล้วก็เอาไปปลูกโซนด้านหลังนะครับ ส่วนกล้วยไข่พวกนี้ก็อายุอะไร อายุของเขาฮะ ประมาณสัก 3 ปีได้ พวกกล้วยไข่ กล้วยต่างๆ 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะฮะ แล้วแต่ ถ้าเราปล่อยไว้ก็ปล่อยไว้ได้นานนะ เพราะว่ามันก็จะให้ผลผลิตน้อยหน่อยฮะ เพราะมันขึ้นโคนขึ้นอะไรแหละ ตอนนี้ผมก็ใส่ปลูกไว้อย่างเงี้ยฮะ ก็รดน้ำ รอเก็บผลผลิตแล้วก็ใส่ปุ๋ย โอเคครับ วันนี้ก็จบคลิปเดินดูสวนแล้วก็มาดายหญ้าประมาณนี้ครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องทวีลาภ THO ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ หนุ่มโรงงานนะครับผม ลาออกมาทำเกษตรนะครับผม ก็คืออายุไม่มากมาทำเกษตรนะครับ แต่ถ้าอายุมากแล้วทำเกษตรไม่ได้แล้ว จับจอบจับเสียมก็จะเหนื่อยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ